สนับสนุนโดยมาม่ารสซุปไก่ ช่วงมาม่าฮาหลังฉาก
การพนันมันไม่ดีอยู่แล้ว เล่นมาแล้วก็มาพอเสียแล้วก็มาเครียดเพื่อนอีก
จริงๆก็ไม่ได้กะเล่นหรอกเพื่อนชวนไงเพื่อนไอ้ตัวนี้เนี่ยเซียนบอลเลยนะเนี่ยทางบอลดีมากเลยเพื่อนผมไอ้ไก่เนี่ย
ทางบ้านมันนะ
ทางบ้านโดนตัดไฟแล้ว ต้องจุดเทียนเข้าบ้านแล้วเนี่ยช่วยผมสองหมื่นนะ
ฮะ
ครับสองหมื่น
เป็นคนอื่นจะให้ไหมเนี่ย
ก็ผมไม่รู้จะพึ่งใครไง
เอาเนี่ยเอาพันหนึ่ง นำร่มไว้ก่อน
ไปช่วยพูดกับพี่ส้มพวกพี่พันตุ๊กกี้หน่อยดิตุ๊กกี้ตอนนี้มันกำลังแรงด้วย
เอาเอาก่อนพันนึงเก็บไว้ก่อน
พี่ช่วยผมพันนึงนะ
เออ
ทำไมมาเช้าจังสองคนเนี้ย
โอ้กิน
ว้าวว้าว
พี่โหน่งดีครับ
ซื้อของมาฝากครับเปียแชร์มาได้หนึ่งแสน
ว้าว
มาได้หนึ่งแสน
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
จะยืดฝากพี่เท่แน่นอน
ไม่มีไม่มีก็จีบใจจะรับปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่แม่ไม่สบายแม่ผมไม่สบายนี่
อ้าว
จะผ่าตัดใต้ติ่ง
น้องชายเอ็นไม่ติดไปลักขโมยเขาจะติดคุกจะหาเงินประกันตัวเนี่ยพี่ส่วนตัวช่วยไปแล้วเนี่ย
เท่าไหร่
สี่หมื่นแล้ว
แล้ว มันมันตกลงสุทธิแล้วตอนนี้ขาดเท่าไหร่
ตอนนี้ก็คือขาดแสนแสนกับอีกหนึ่งหมื่นนะ
ช่วยเหลือกันได้ก็ต้องช่วยเหลือกันไง
นี่พี่ตั๊กช่วยมาสองหมื่นแล้ว
โอ้ย
เหลืออีกแปดหมื่นยังไม่เห็นยังไม่เจอพี่ตาเลยว่าเจอพี่ตาก็คงจะช่วยอีกแหละ
เปียแชร์ได้มั่งนี่นี่ได้หอแต๋วแตกมามั่งเอาไปงานแต่งรับจ็อบมา
ไม่ไม่แล้วแต่น้ำใจดีกว่าน้ำใจดีกว่าเอางี้ดีกว่าโหน่งอย่าบอกว่าเป็นยืมดีกว่า เอาให้โหน่งเอาไปใช้ก่อนมีก็มาคืนไม่มีก็ไม่เป็นไรดีกว่าให้โหน่งก็ไปคุยกับตำรวจเลยมันก่อนแล้วกันว่าประกันตัวอะไรอย่างนี้เท่าไหร่
ไม่ก็จ่ายเข้าไปให้น้องมันออกมาก่อนแค่นั้นเอง
พี่ส้มพี่ส้มช่วยเยอะ
เนี่ยเจ็ดเจ็ดนี่เหลืออยู่สามหมื่นเพราะว่าเดี๋ยวต้องจ่าย
โอ้โหขอบคุณมากเลย
ค่ารถค่ารถอีก
ไอ้แล้วก็ไอ้เป็นหนี้พี่
สี่หมื่น
เอาพี่ขอสามพันเลย
เอาไปสามพัน
เออสี่ดีกว่าจบจบไปเลยทีเดียวเลย ทีเดียวทีเดียวเลยทีเดียวเลย
ไอ้นี่รู้ความลับอะไรไม่ได้
ช่วยช่วยก็ช่วยเต็มที่สิพี่
โอ้โหอยู่นะ
จบไปเลย
โรเล็กด้วย
ประจำไปเลยประจำไปก่อนแล้วกัน
ขอพัน ขอพันเรื่องเงียบเลยจบเลย
โอ้ พี่เท่งก็ใช้แหมให้น้องสี่ห้าหมื่นเอาคืนเนาะ
อันนี้เรื่องน้องอันนั้นเรื่องอะไรอ่ะ
นี่เดือดร้อนเรื่องอะไรไม่รู้
อ๋อ
ว่าไงอ่ะ ครับบอลอ่ะ
อ้าว
เออ
บอลอะไรอ่ะ
อะไรพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่แป๊บพี่แป๊บ
เฮ้ยอย่าถึงตัวหนุ่ม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่แป๊บขึ้นแล้ว
โอ้พี่เตือนโป้งเหน่งแล้ว
โหน่งครับ
โอ้โหน่งอ่ะว่าอย่าแทงเยอะเราตลกตกงานอ่ะ
เอา
อ้าว
แทงซะเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่าอะไรนะ
ค่าบอล
ค่าบอลเป็นนี่เท่าไหร่
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
นันบอลเหรอ
อ้าว
โอ้โหนี่สวยซับสวยซ้อนหรือเปล่าเนี่ยนี่น้องๆเขาโดนจับอ่ะแล้วแม่เขาจะผ่าตัดด้วยพี่
มันโกหกค่าบอลโดนมันเยอะแล้วแม่ขายกล้วยทอดอยู่ปากซอยน่ะ
อันแน่นั่นไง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 
เนี่ยไง
ไปแล้ว
พี่วุฒิน้ำตาจะไหลเนี่ย
พี่เท่งช่วยเลยสี่หมื่นเมื่อกี้
ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนอ่ะ
แล้วมาโกหกได้ไงมาโกหกเขาเนี่ย
อะไรเนี่ยนาฬิกานาฬิกาเนี่ยตังตึงเนี่ย
เอาคืนเลยพี่จ้อมเอาคืนเลย
ทำทำตัวนี้ นี่เสียใจจริง
โอ้มันได้กำไรเห็นเห็นเลยเนี่ยสามพันสาม
เห็นไหมล่ะ
ตั้งขึ้นมาเลย
พี่พี่ปูขอโทษด้วย
ไม่ต้องมา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา เอาเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าออกไปไหนนะสี่คนเลยเอาให้สลบเหมือดเอาให้สลบเลย เผื่อด้วยเผื่อด้วย